การแถลงข่าวนะครับเพียงแต่ว่าผม มีพี่น้องนะครับที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับมาให้กำลังใจ ในการที่ จะปฏิบัติหน้าที่นะครับ และรักษาไว้ซึ่ง แนวร่วม ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง นะครับ นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะนั้นผมยังยืนยันว่าผม นะครับมีเจตนารมณ์ชัดเจนว่า ผมมีจุดยืนของตัวเองนะครับในการทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง นะครับเพราะนั้น วันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับซึ่งเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรมาจากทุกภาคนะครับ ทั้งจังหวัดกำแพงเพชรเพชรบูรณ์ ราชบุรีนราธิวาสสงขลา นะครับ ชัยภูมิร้อยเอ็ดนะครับ พะเยา ชลบุรี นะครับ กาฬสินธุ์แม่ฮ่องสอนนะครับตากและเชียงใหม่ นะครับเราก็มีความชัดเจนว่าเรารักกันไปด้วยกัน มีต้องขอกราบขอโทษพี่น้องหลายคนที่กำลังเดินทางมานะครับอีกประมาณ หกเจ็ด ท่านที่มายังมาไม่ถึงนะครับก็ยังระหว่างอยู่เดินทางแต่เนื่องจากว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนรอมานานก็เลยขออนุญาตนะครับให้ใช้เวลาตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็คงตามเข้ามานะครับอีกเจ็ดท่านนะครับ
ผู้กองคะเห็นคุณไพบูลย์อะมาคุณไพบูลย์เป็นตัวแทนพลเอกประวิตรมาพูดคุยเจรจาหรือเปล่าคะ
อาจารย์ไพบูลย์กับผมก็ทำงานกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอาจารย์ก็มาให้กำลังใจ นะครับก็มาคุยกับผม ซึ่งผมก็กราบเรียนอาจารย์ว่าผมไม่ได้ นะครับไม่ได้มี ตั้งป้อมที่จะทะเลาะกับใครผมบอกแล้วผมไม่ทะเลาะกับใครนะครับแต่ผมขอ มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะครับผม อยู่กับพรรคมานะครับผมว่านานที่สุดแล้วนะครับในบรรดาพี่น้องสสนะครับอยู่ตั้งแต่พรรคยังเป็นวุ้นอยู่นะครับ ดังนั้นผม ร่วมสร้างพรรคพลังประชารัฐมานะครับแล้วก็รับใช้ ในฐานะที่เป็นเลขาพรรคนะครับในฐานะเป็นรองหัวหน้าพรรค ในฐานะที่เป็นประธานที่ดูแลการเลือกตั้งทั้งสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันนี้นะครับก็ทำดีที่สุดแล้ว
กระบวนการส่งชื่อรัฐมนตรีในส่วนของกลุ่มเราเนี่ยจะเริ่มต้นยังไงจะ ยังไงบ้างครับ
คือ ต้องพี่น้องสื่อมวลชนต้องเข้าใจก่อนว่าณเวลานี้นะครับ แกนนำรัฐบาลเขาขอยืนยันว่า นะครับเราจะให้ รัฐมนตรีที่รักษาการนะครับ เป็นผู้ตัดสินใจและคุยกัน นะครับเราไม่ใช่ว่าพรรคเราจะทำอะไรโดยไม่ถามนะครับแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เด็ดขาดมันเป็นมารยาทนะครับ
นั่นก็คือ เมื่อกี้เห็นคุณไผ่เรียกว่าสสซี่กลุ่มนี้ได้เป็นรัฐบาล ในช่วงพัก
ก็ขอยืนยันว่าที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นรัฐบาลทั้งหมด
เสียงให้ผู้กองยืนยันว่าตัวเลขเป๊ะๆเท่าไหร่คะบวกกับ
ที่อยู่ที่ยืนอยู่ณเวลานี้ยี่สิบสองนะครับ ชีวิตที่กำลังเดินทางมาอีกเจ็ดนะครับ
อันนี้เป็นสสทั้งหมด
นี่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนสังกัดพรรคพลังประชารัฐทุกจังหวัด แล้วยังมีนะครับตัวแทนพรรคเล็กมานะครับซึ่งวันนี้ก็ส่งตัวแทนมาหนึ่งท่านหลายท่านติดภารกิจการบริการตรวจงานอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ทัน นะครับ
ตัวแทนพรรคเล็กนี่คือมา
ทางพรรคเพื่อไทยบอกว่าให้ส่งรายชื่อในวันนี้ครับไม่ทราบว่าทางเราได้ส่งรายชื่อหรือยังครับ
เอาเป็นว่าพวกเราที่ยืนอยู่นี่เป็นพรรครัฐบาล
แล้วพวกที่ไปอยู่ที่ป่าลอยต่อนี่คือไม่ได้เป็นใช่ไหมหรือว่าพลังประชารัฐเป็นสองส่วน
อันนี้เราอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับนะครับ
อันนี้คือเป็นพรรครัฐบาล
เราจะไม่ก้าวล่วงถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นพรรครัฐบาลในนามของพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ก็ในนามกลุ่มผม
กลุ่มคือกลุ่มอะไรคะ
กลุ่มนี้คือเป็นกลุ่มแต่ว่าไม่ได้บอกว่าสังกัดพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมณเวลานี้ยังเป็น
เราพรรคพลังประชารัฐนะครับ
แต่ว่าเป็น
เราเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับเพียงแต่มีคนบางกลุ่มที่พยายามจะสร้างความแตกแยกให้เกิดภายในพรรคงั้นผม ในฐานะที่ นะครับพี่น้องสสส่วนใหญ่มาขอร้องให้ผมว่า ช่วยเป็นตัวแทนในการพูดหน่อยนะครับผมก็ นะครับออกมา กล่าวอย่างที่ผมพูดมาแต่หลักการที่ผมพูดเมื่อเช้าเหมือนเดิมชัดเจนนะครับ
นั่นแปลว่าตอนนี้คือเป็นการแถลงในฐานะเป็นพรรคพลังประชารัฐเลยใช่ไหมคะ
ก็ในกลุ่มพวกเรา
เฉพาะในกลุ่ม
ครับ
รวมท่านสันติพร้อมพัฒน์ด้วยไหมคะ
ก็คือว่าจะไม่ไปหวนกลับเส้นทางเดิมแล้วใช่ไหมครับเพราะเมื่อเช้าผู้กองบอกว่าหกปีนี่คือ คือทำมาให้หมดแล้ว
ผมยืนยันว่าอะไรที่ผมพูดไปแล้วนั่นคือคำพูดของผม
สรุปก็คือยังไม่ออกใช่ไหมคะ
นะครับ
ยังอยู่กับพรรคนี้อยู่ไม่ไปไหนทั้งสิ้น
ก็โดยกฎหมายแล้วมันถ้าหากเขายังไม่ขับเราออกแล้วก็อยู่ที่นั่น <laughs> นะครับ
อยู่กันยังไงคะ
ก็อยู่อย่างเงี้ย
ทนทนที่
แล้วเวลาประชุมในกลุ่มของผู้กองจะไปใช้ที่ไหนอะไร
เราก็ดูว่าเวลาประชุมในสภารัฐบาลนะครับเข้าไปทางไหนแล้วก็ไปทางนั้น
แต่พรรคสันติไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมครับ
แต่ว่า
ก็มีภรรยาท่านสันติมาร่วมอยู่กับผม
แต่ว่าถ้าในกลุ่มไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีนี่โอเคไหมคะ
อะไรนะฮะ
ในกลุ่มท่านก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าพวกเราพวกเรา พวกเราเป็นรัฐ เป็นแนวร่วมรัฐบาลนะครับจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ใครใครจะเป็นคนส่งชื่อให้เพื่อไทยกลุ่มนี้หรือว่าฝั่งบ้านป่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็รู้ครับ
ท่านครับท่านยังดำรงตำแหน่งเดิมใช่ไหมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
รู้นี่คือเขาจะประกาศ
ก็ผมบอกแล้วว่าต้องขอโทษพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเราต้องให้เกียรติแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้นำเขาท่านได้ตัดสินใจว่าท่านจะเลือกใคร ท่านจะเอาใครนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญตรงนี้มันเป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าในกลุ่มของท่านที่ส่งชื่อไปที่ส่งชื่อเดียวก็คือส่งชื่อท่านใช่ไหมคะ
คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารู้แปดโมงครึ่ง
แต่ส่งไปชื่อเดียวใช่ไหมคะท่าน
รู้รู้จากท่าน รู้จากท่านจะแจ้งหรือว่ารู้จากทางฝั่งอ่า
เดี๋ยวก็เป็นข่าวเองครับนะครับ
แต่ว่าส่งไปชื่อเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ทราบครับ โอเคไหมครับ
ที่บอกว่าภรรยา มามาด้วยไหมครับ
มีมีเพชรบูรณ์ท่านมาด้วยครับที่กำลังเดินทางมามาไม่ถึง
ก่อนที่
บางท่านเดินทางมาจากเพชรบูรณ์
ก่อนที่จะส่งรายชื่อไปนี่คือได้คุยกับระดับแกนนำหรือว่าท่านนายกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะถึงได้ไฟเขียวให้ส่งชื่อไปอะค่ะ
คือที่ผ่านมาผมเป็นผู้ประสานแต่เพียงผู้เดียว นะครับร่วมกับพี่สันติ
อันนี้ส่งถึงมือเลยใช่ไหมคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารู้นะครับ
แปลว่าส่งแล้วแต่พรุ่งนี้เช้าจะรู้ว่าคือใครใช่ไหมคะหรือว่า
ประมาณนั้น นะครับ
แล้วพรุ่งนี้เช้าจะ
โอเคนะครับ
นี่มันก็เหมือนว่าพรรคมีผู้นำสองคนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเราไม่ใช่เราอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ คือผมผมบอกแล้วผมแถลงข่าวไม่ใช่แถลงข่าวผมพูดเมื่อเช้าที่ทำเนียบ นะครับพูดยังไงก็อย่างนั้นนะครับ
จะส่งไปในนามกลุ่มหรือในนามพรรค
ก็ถามคำถามเดิมอีก
กลุ่มครับ
<laughs> กลุ่ม ครับ
แปลว่าพรรคพลังประชารัฐกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสอย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็แล้วแต่พวกเราจะพูดแล้วกัน
มีพรรคสำรองในใจตอนนี้ป่ะคะหาก
ฮะ
พรรคพลังประชารัฐขับอะค่ะ
มีปลาไง
พรรคสำรองเป็นพรรคไหนในใจไหมคะ
คือเราเราก็อยู่เป็นกลุ่มอย่างนี้ครับ โอเคนะครับ
ถ้าสมมติว่าคุณทักษิณมีการเปิดแผนอ้าแขนรับเข้าสู่เพื่อไทยนี่จะไปไหมคะ
อะไรนะครับ
ถ้าสมมติคุณทักษิณไฟเขียวให้ไปเพื่อไทย
เราจะไปยังไงเขายังไม่เอาเราออกเลยเขายังไม่ขับเรา
ในแง่กฎหมายมันไม่ได้นี่ครับ
ขับออกนี่คือเราจะไปอยู่พรรคของเราเราจะไม่ไปอยู่กับใครใช่ไหมคะ
ครับ ก็ในกรณีที่เรา เรา ไม่มีการขับเคลื่อนอะไรในพรรคเราก็จะอยู่กับเป็นกลุ่มนี้นะครับนะครับ
เราก็อยู่จะอยู่กันแบบคู่ขนานแบบนี้ต่อไปใช่ไหมคะ
แล้วก็อยู่อย่างนี้ครับ
มันจะทำงานคืบหน้าไหมอ่ะ
งานในสภานะครับก็เป็นงานที่เราไปทิศทางเดียวกับรัฐบาลและผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องสส พรรคพลังประชารัฐ หลายท่านที่กำลังดูว่า อนาคตจะเป็นยังไงนะครับไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านหรอกครับ
ท่านคะแล้วจะมีสสที่อยู่ในเครือของบ้านป่าเนี่ย
เนี่ยผมพูดเลยครับว่า
เข้ามา ด้วยไหมคะ
ถึงวันหนึ่งก็ คนที่คือไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านเพราะเป็นฝ่ายค้านแล้วมันลงพื้นที่เหนื่อย
จะจะมีสสในฝั่งบ้านป่าที่อยู่ฝั่งชนะ อีกสักกี่คนคะ
อย่าไปประเมินแล้วเอาเป็นว่าภาพที่สภาวันนั้นน่ะประมาณนั้นแหละครับ
ทีนี้พูด จะพูดได้ชัดไหมคะว่าตอนนี้อาจจะมีสองกลุ่มในพลังประชารัฐกลุ่มหนึ่งจะต้องอกหักและอีกกลุ่มหนึ่งได้ไปต่อ
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
แต่ทางฝั่งของ
ที่คำนี้บอกว่าใครอยู่จะเอาไปกินก็คือไม่มีเลยนะแต่อยู่ที่จะมาแย่งกัน
ก็วันนี้พวกผมมากันเยอะ มาทุกจังหวัด นะครับ
ท่านคะถ้ามองข้ามช็อตถ้าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลือกอีกฝั่งหนึ่ง ภาพหลังจากนี้
ของฝั่งนี้จะเป็นยังไงต่อ
ก็มันเป็นไปไม่ได้คำถามนี้
ผมไม่เคยเห็นปลาบินเลยพี่
น้องกำลังถามว่าปลาบินได้ไหมพี่
เออ ปลาบินไม่ได้ครับ
มั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์คะจากคำถามเมื่อกี้นี้มั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ฮะ ก็เอาเป็นว่าคำถามนั้นมันเป็นไปไม่ได้
ก่อนที่จะส่งรายชื่อไปมีการโทรมาเคลียร์ว่าไม่ให้ส่งกันไหมคะ
ใครใครมาโทรมาคุย
ก็ก็ใครสักคนนะคะมี
ไม่ไม่ทราบไม่มี
ไม่มีท่านธรรมนัสไม่ได้รับสาย
ท่านรัฐมนตรีฮะ
ครับ
โอกาสข้างหน้าพลังประชารัฐทั้งสองกลุ่มมีโอกาสหวนกลับมาเหมือนเดิมไหมครับ
คือเป็นเรื่องเอ่ออนาคตที่เราอย่าเพิ่งไปพูดเราพูดวันนี้ให้หมดนะครับพูดเฉพาะเรื่องวันนี้แล้วก็ที่พี่น้องมาเนี่ยไม่ได้มาแถลงข่าวเพื่อโต้ตอบใคร มาให้กำลังใจยืนยันว่ามาให้กำลังใจผมกับเบนซ์นะครับ
ได้ได้แจ้งกับคุณแพทองธารแล้วใช่ไหมครับว่าเราเคลียร์กันจบแล้วในกลุ่มของท่าน
ผมผมไม่ได้แจ้งกับใคร
แต่ว่าชื่อส่งไปเรียบร้อยแล้วรอแปดโมงครึ่ง
ผมคุยกับท่านเลขาครม.คุยกับท่านรักษาการนายกรัฐมนตรี
แปลว่าทุกอย่างจบแล้วรอพรุ่งนี้แปดโมงครึ่งรู้ชื่อ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ผมครับครับครับ
ยังสี่เหมือนเหมือนเดิมครับ
ก็แล้วแต่ท่านนายก
ยี่สิบสองบวกเจ็ดใช่ไหมคะ
พอแล้วเนาะ พอละพอละ
ยี่สิบสองบวกเจ็ดนะครับ
สองเจ็ด